วิเคราะห์บอลรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ราชบุรี เอฟ ซี versus สุโขทัย เอฟ ซี นัดที่ แปด ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา สนามดราก้อนโซล่าปาร์ค ถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play และ True Visions สถิติ ห้า เกมหลังสุดที่พบกันราชบุรี ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง สถิติ ห้า เกมหลังสุดของราชบุรี ราชบุรีชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง สถิติ ห้า เกมหลังสุดของสุโขทัย สุโขทัย ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ความพร้อมของทั้งสอง ทีม ราชบุรี เอฟ ซี ราชบุรี เอฟ ซี อันดับที่ แปด ผลงานเกมล่าสุดบุกไปเสมอลำพูน วอริเออร์ หนึ่งหนึ่ง ในลีก ลงเล่น เจ็ด เกม ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิง สิบสอง เสีย แปด มี แปด คะแนน ความพร้อมในเกมนี้คาร์ลอสเปย่ากุนซือราชบุรี เอฟ ซี คงต้องรอเช็คฟิตสองแข้งที่ไปรับใช้ชาติ ทั้งกำพล ปฐมรกุล และอดิศรพรหมรักษ์ด้านอลวินฟอร์เตส มีลุ้นกลับมาลงสนามช่วยทีมประสานงานกับมาตินเอ็นจีว่า ปาร์คจุนฮยอง จักรพันธ์แก้วพรหม จิโอวานนี่ ซีโอ สุโขทัย เอฟ ซี สุโขทัย เอฟ ซี อันดับที่ สิบห้า ผลงานเกมล่าสุด เปิดบ้านแพ้ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สองหนึ่ง ในลีก ลงเล่น หก เกมชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิง สี่ เสีย เก้า มี สี่ คะแนน ความพร้อมในเกมนี้ลักษณะคำรื่นกุนซือคาตาทัพสุโขทัย เอฟ ซี จะขาดแค่เพียงจักริดเวชพิรมที่ติดโทษแบนส่วนแข้งความหวังฝากไว้ที่สี่ภาษาต่างชาติ ทั้งเลซิโดโซดา เรียวเฮอาราอิ จอห์นบาโจ เนลสัน โบนิยา บทวิเคราะห์เกม เจ้าบ้านราชบุรี เอฟ ซี สาม เกม หลังสุดมีทุกผลการแข่งขัน ทั้งชนะเสมอแพ้ ส่วนผลงานเกมในบ้านสองนัดหลังดีขึ้นแบบชัดเจน เพราะชนะรวดยิงไป เก้า ประตู ทีมเยือนสุโขทัย เอฟ ซี ไม่ชนะมา ห้า เกมรวดเข้าไปแล้ว โดยเฉพาะ สี่ เกม หลังสุดแพ้ทุกนัดเสียไป แปด ประตู นอกจากนี้เกมเยือน สอง นัดหลังแพ้รวดเสียไป ห้า ยิงได้เพียงแค่ประตูเดียว ทั้งสองทีมเจอกันมาฤดูกาลก่อนเลขแรกสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เลขสองเสมอ หนึ่งหนึ่ง ฟันธงต่อ ราชบุรี ผลที่คาดราชรีมีเบียดชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง